5 Minute Podcast. Improve Every Minute Brought to you by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen 2 คุมมันนาน 12 ชั่วโมง ปกป้องผิวจาก PM 2.5 อัปเกรดเพื่อผู้หญิงทุกลุค
สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ เราเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมครับ what gets measured gets managed นะครับ what gets recorded get managed นะฮะ การบันทึกเนี่ย เวลาคุณบันทึกอะไรปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นเทรนด์ของมันแล้วมันจะถูกบริหารจัดการได้นะครับ เรื่องหนึ่งที่เป็นการจดบันทึกที่ผมคิดว่าดีมากนะฮะเราจะช่วยเปลี่ยนชีวิตเราเลยก็ว่าได้เนี่ยก็คือการจดบันทึกเกี่ยวกับสุขภาพครับ นะฮะ การจดบันทึกเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นเทรนด์ของตัวเองว่าเรากำลัง ทำตัวให้สุขภาพดีขึ้น หรือว่าเรากำลังใช้คำว่า self destruct ก็คือทำให้เรา สุขภาพแย่ลงด้วยตัวของเราเองนะฮะ สิ่งที่ควรค่าแก่การบันทึกทุกวันนะครับ อันแรกเนี่ยคือการบันทึกน้ำหนักตัวของตัวเองนะฮะซึ่งช่วงผมตอนเนี้ยหนึ่งช่วงนี้กำลังลดความอ้วนอยู่นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นออโต้เลยก็คือตื่นเช้ามานะฮะ ยังไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะฮะเดินไปชั่งน้ำหนักก่อน ถ้ารู้สึกว่าน้ำหนักเยอะเนี่ยนะฮะอย่างเช่นเมื่อคืนอาจจะกินข้าวเย็นเยอะไปเนี่ยนะครับเราก็จะระวังวันนี้มากขึ้นมันเป็นธรรมชาตินะฮะหรือบางทีเราก็จะไปฟิตเนสนานขึ้นนะครับ อันที่สองก็คือบันทึกเรื่องของการออกกำลังกาย นะฮะ คือการเขียนบันทึกเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นการ challenge ตัวเองด้วยนะครับหลายคนบอกว่าเอ๊ะมันก็อยู่ในนาฬิกาอยู่แล้วนี่เวลาไปวิ่งอ่ะนะฮะคือเก็บไว้ในนาฬิกาก็ดีครับแต่ว่า เวลาเราเขียนบันทึกออกมาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้เรายกน้ำหนักได้ น้ำหนักเท่านี้นะครับ bench press ได้กี่กิโลนะฮะแล้วก็รู้สึกว่า ทำไมเรายกเท่านี้มาตลอด6เดือนเลยนะควรจะต้องเพิ่มซะหน่อยไหมหรือว่าเราทำอะไรผิดหรือเปล่านะฮะหรืออะไรแบบนี้มันต้องมาเป็นการท้าทายตัวเองเป็นการทบทวนตัวเองอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับ เรื่องที่3คือความรู้สึกในวันนั้น นะฮะ การประเมินเรื่องนี้สำคัญมากเพราะว่ามันช่วยบอกว่าวิถีชีวิตหรือว่าพฤติกรรมประจำวันของเราในช่วงนั้นเนี่ยส่งผลอะไรกับเราบ้างคำว่าความรู้สึกเนี่ยนะครับก็คือว่า เรารู้สึกว่าเรามีพลังแค่ไหนนะฮะเรารู้สึกว่าง่วงเหงาหานอนไหมนะครับเรารู้สึกปวดหัวหรือว่าเรารู้สึกมีอารมณ์ดีอะไรต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยนะฮะมันเป็นการประเมินสภาพร่างกาย จดทีเดียวไม่ค่อยรู้เรื่องครับแต่เราจดนานๆปุ๊บเราจะเห็นเลยว่าพฤติกรรมบางอย่าง ทำให้พลังงานเราลดลงทำให้เราไม่มีความสุข เรารู้ปุ๊บเราก็จะได้ปรับได้นะฮะแต่ถ้าเราไม่บันทึกเนี่ยเราจะหาความเชื่อมโยงไม่เจอว่างั้นเถอะมันจะมีของบางอย่างเช่นสมมุติว่าเมื่อคืนเราดูหนังหรือดูซีรีส์ยาวๆแล้วตื่นมาวันรุ่งขึ้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเรานอนไม่พอเทียบกับวันอื่นๆทั้งที่เข้านอนเวลาเดียวกัน มันอาจจะบอกได้ว่าเอ้ยจริงๆการที่เราไปดูหนังหรือดูซีรีส์เนี่ยมันไม่เหมาะกับคือทำเยอะแล้วเราสุขภาพแย่ลงเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้นะฮะการบันทึกพวกนี้นี่มันช่วยสร้างความเชื่อมโยงให้เห็นได้นะครับ ชั่วโมงการนอน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ควรบันทึกมากเหมือนกันนะฮะ นอกจากคุณอาจจะใส่พวกนาฬิกาอะไรที่วัดการนอนอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ แต่ว่าก็เขียนบันทึกไว้ข้างนอกอีกก็จะยิ่งดีนะครับเพราะว่านาฬิกาเนี่ยบอกเราเนาะว่าเรานอนไปกี่ชั่วโมงนอนหลับลึกกี่ชั่วโมงนะฮะมี REM กี่ชั่วโมงอะไรแบบนี้แต่ว่านาฬิกาไม่ได้บอกถึงความรู้สึกของเราหลังจากตื่นนอนนะมันไม่ได้บันทึกพวกนั้นไว้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่เราสามารถบอกได้ว่า เมื่อวานแบบดื่มกาแฟเยอะไปหน่อยนะฮะ 4-5 แก้ว ก็เข้านอนเวลาปกติก็หลับนะแต่รู้สึกหลับไม่ดีเลยอะ กระสับกระส่ายหรือว่าปรับแอร์เมื่อคืนปรับแอร์ ร้อนขึ้น1องศานะฮะลองดูก็ปรากฏว่านอนหลับไม่ดีก็ต้องหนาวเท่าเดิมอะไรแบบนี้เป็นต้นคือของพวกนี้มันเป็นการทดลองแล้วก็การจดบันทึกเนี่ยมันคือการทำให้ผลของการทดลองเนี่ยมัน visible มากขึ้นแล้วกันต้องใช้คำนี้นะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็ยังควรจะจดบันทึกเรื่องอื่นที่เราทำเกี่ยวกับสุขภาพสุขภาพนี่ไม่ใช่เฉพาะสุขภาพกายแต่เป็นสุขภาพจิตด้วยเช่นการนั่งสมาธิหรืออะไรแบบนี้ถ้าเกิดใครทำนะครับก็จดบันทึกไว้สิ่งที่เราต้องการจะบันทึกคือบันทึกว่าเราทำอะไรด้วยนอกจากนั้นเนี่ยเราอยากจะบันทึกด้วยว่าเรารู้สึกยังไง เพราะความรู้สึกนี้สำคัญมากนะครับมันเป็นตัวเชื่อมโยงเรื่องราวทั้งหมดนะฮะ ก็หวังว่าการจดบันทึกของเราเนี่ยจะส่งผลให้เราเนี่ยเป็นคนที่มี output มากยิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ
5 Minute Podcast. Improve Every Minute. Presented by.
ศรีจันทร์แป้งม่วงเจนทู